แล้วก็เดี๋ยว
วันนี้ผมก็ตื่นมาสักพักแล้วครับ ไปเล่นมาเริ่มรู้สึกว่าหิวแล้วครับ นี่ก็ขึ้นมา ข้างบนแล้ว ข้างบนบ้านผมจะเป็นครัว ไม่ได้ไปถ่ายละครดิทุกคนต้องอยู่บ้านกักตัว แล้วก็ทำงานอยู่ที่บ้าน วันนี้พิเศษมากโชคดีมากครับผม ผมได้ไปแม็คโครสาทรมา แล้วก็ไปซื้ออะไรมาเต็มเลย ปาท่องโก๋แช่แข็ง ก็มีนี่ผลไม้เบอร์รี่รวมแช่แข็งครับ แล้วก็มีไข่ครับ ทุกบ้านต้องมีครับ นี่มีครัวซองด้วยครับ ใครชอบกินครัวซองนมสด แล้วก็มีรสอื่นด้วยนะ นี่ครับ องุ่นดำแบบไร้เม็ด สดใหม่ อร่อย มีนี่ครับ สตรอเบอรี่ ใครชอบกินสตรอเบอรี่อันใหญ่ๆ แบบเม็ดโตๆ ลูกใหญ่มาก ใหญ่จริง นี่ผมซื้อมาเยอะเหมือนกันเนี่ย นี่อันนี้ครับ ผมว่าทุกคนชอบเพราะว่ามันสะดวกและง่ายมาก ข้าวต้มหมูแบบแช่แข็ง บางคนก็ใส่ไข่ลงไปก็ได้นะครับผมบางคนก็ใส่ผักเพิ่มก็ได้ใส่เนื้อสัตว์เพิ่มก็ได้ก็แล้วแต่คนแต่ว่าเราก็ไม่ต้องแบบไปต้มข้าวไปต้มน้ำข้าวต้มอะไรเงี้ยมัน ง่ายมากสะดวกมาก นี่ ชุดอาหารเช้าคือรวมอยู่ในซีลเดียวกันเลยก็คือมีไส้กรอก มีแฮมมีเบคอน ก็คือชุดอาหารเช้าแบบอย่างในภาพนี้เลยครับ นี่ครบเลย นี่ครับ ผักสลัดโอ้เขาเป็นแบบถุงมันเริ่มเลยแล้วมันดูแบบเนี่ยยังมีรากอยู่เลยอ่ะมันสดจริงๆนี่ โอ้ นี่ครับ กุ้งขาวจัมโบ้อย่างถุงตะไคร่อย่างเงี้ยก็คือจะเป็นหนึ่งกิโลกรัมแล้วแล้วสดมากคือกลิ่นนี่คือแบบแทบไม่ได้กลิ่นเลยอ่ะใครอยากจะเอาไปทำอะไรก็ได้เลยครับตามสบาย นี่มันเยอะมากครับเราก็จะมาดูว่าเราจะกินอะไรดี นี่ เอาเป็นข้าวต้มหมูดีกว่าครับ นี่ดีกว่าปาท่องโก๋ ผลไม้ดีกว่า องุ่นครับ ผักสลัด ไป กินข้าวเช้ากันดีกว่าครับ เรียบร้อยครับรอแป๊บหนึ่ง นี่ครับเป็นยังไงครับฝีมือเชฟเจษน่ากินไหมฮะโอ้ ผมภูมิใจในตัวเองจริง อร่อยครับ สำหรับคนที่ทำอาหารไม่ได้เก่งมากเหมือนผมนะผมว่าเนี่ยเป็นวิธีการที่สะดวกมากแล้วก็ไม่เบื่อด้วยเพราะว่าแม็คโครมีของเยอะมากครับคุณสามารถจะสั่งอะไรก็ได้ไปซื้ออะไรก็ได้มาแล้วก็มาทำกินเองแบบนี้เหมือนผมได้ ง่ายมากๆแล้วก็อร่อยด้วยใครชอบกินปลาท่องโกะนิ่มๆคุณเวฟได้เลย อืม ปึ๊บ